สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิจที่ช่อง C2Kun นะครับ กับกิจกรรมแจกรถของช่อง C2Kun นะครับสำหรับสัปดาห์นี้รถที่พี่กิจเอามาแจกก็จะเป็นรถนี่ครับนี่นะ นี่นะ นี่คันนี้เป็นอะไรเป็น Ford Raptor ของ Majorette นะ คันสีเขียวนะ เป็นเซต Limited Edition ซะด้วยนะ นี่นะ ในแพ็คนี่ค่อนข้างจะหายากอยู่นะ แต่ถ้าเป็นนอกแพ็คอยู่ในล้ออาจจะมีลงล้อแล้วนะพี่กิตเอามาแจกให้นะ อย่างงามทีเดียวนะสำหรับ Ford Raptor ของ Majorette นะ ในเซตนี้มันจะมี อยู่ด้วยกันอยู่ประมาณนี่มีเท่าไหร่ 6 แบบนะ เป็น Limited Edition Series 3 ด้วย พี่กิตเอามาแจกให้นะครับสำหรับ กติกาคือข้อแรกคือให้กดติดตามช่อง C2Kun นะใครยังไม่กดติดตามนี่กดติดตามเลยนะแจกรถทุกวันอาทิตย์ตอน 2 ทุ่มนะ ส่วนคำถามให้ตอบคำถามตัวเลข 2 ตัวนะ 2 ตัวหลังอ่ะ เห็นบาร์โค้ดนี่ไหมตรงที่พี่กิตเอานิ้วโป้งปิดไว้เนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดแล้วมีเลขอยู่ตัวล่างนะ ให้ทายว่าเลข 2 ตัวหลัง ที่มือพี่กิตปิดอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่เลข 2 ตัวที่มือนิ้วโป้งพี่กิตปิดอยู่นี่คือเลขอะไร เป็นเลข 2 ตัวนะ ทายมานะ คนที่ทายถูกนะจับรางวัลถ้าทายถูกหลายคนจับรางวัลนะ รอบนี้คนที่ทายมาถูกนะทายหลายคนถูก จับรางวัลใช้วิธีจับสลาก มีรางวัลให้แค่รางวัลเดียวนะอย่าลืมนะกดติดตามช่องC2Kunแล้วก็ให้ทายตัวเลขมานะ นิ้วมือพี่กิตปิดอยู่นี่นะก็ให้ทายตัวเลขมานะครับเป็นเลขอะไรนะครับทายกันมาคนละ1คำตอบเท่านั้นนะ คนละ1คำตอบก็หมดเขตทายก็ วันอังคารนะ วันอังคารตอน 18 นาฬิกาพี่กิตประกาศผลในคลิปวันพุธนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ยแว่นตกเลย